เยาวราชใกล้เจ๊งค่ะ ไปไม่รอดร้านดังแห่ปิดตัวพร้อมเปิดค่าเช่าที่สุดช็อก แถมนักท่องเที่ยวก็ไม่ชอบมาแล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะถือได้ว่าเมนูหม่าล่าหม้อไฟคุณผู้ชมเป็นเมนูยอดนิยมจากประเทศจีนนะคะที่ต้องบอกว่ามาแรงแซงทางโค้งสุดๆ จนมีร้านหม้อไฟหม่าล่าโผล่ทั่วกทมนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับสายรักหม่าล่าน่าจะเคยทานหม่าล่าชื่อดังนะคะ ร้านอาม่งหม่าล่านะคะ อดีตร้านลับที่นับว่าเป็นร้านโปรดในดวงใจหลายๆคน ที่ต้องออกมาประกาศข่าวร้ายค่ะสำหรับลูกค้าที่ support กันมานาน และชื่นชอบอยู่ใกล้พื้นที่สาขาเยาวราช ให้ต้องเสียใจกันไม่น้อย เพราะเนื่องจากต้องปิดสาขา เพราะลูกค้าก็ไม่ค่อยมีแถมสู้ค่าเช่าที่ไม่ไหวแล้วค่ะ โดยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ Facebook อาม่งหม่าล่า Homemade Hot Pot เยาวราชนะคะ มีการโพสต์ประกาศถึงพนักงานทุกคนค่ะ ถึงการปิดกิจการมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ โดยบอกนะคะว่าถึงพนักงานทุกท่านเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดี เยาวราชไม่มีนักท่องเที่ยวเหมือนเมื่อก่อน และตลาดร้านอาหารหม่าล่าที่ไม่ได้รับความนิยมเหมือนอดีตที่ผ่านมา รวมไปถึงค่าเช่าที่เพิ่มขึ้น 200,000 จุดๆๆนะคะส่งผลให้ร้านอามุ่งหม่าล่าสาขาเยาวราชขาดทุนสะสม ยอดเงินขาดทุนสะสมมากกว่า 1 ล้านบาท นี่คือเงินที่เจ๊ทอฝันกับเฮียมาร์คช่วยกันเติม ช่วยกันจ่าย วันนี้มันสุดๆแล้ว ขอบคุณพนักงานทุกท่านที่ทำงานร่วมกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข ฉันคิดกับพนักงานทุกคนเหมือนครอบครัว และพยายามปฏิบัติกับทุกคนเหมือนพี่น้อง ซึ่งจริงๆไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกกับฉันแบบนี้ไหม ตัวฉันเองรู้สึกผูกพัน รู้สึกหวังดีในทุกๆอย่าง ใจฉันเองอยากบริหารให้บริษัทอยู่ได้และเจริญเติบโตพาทุกคนเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่สามารถทำได้เหมือนเมื่อก่อน รวมไปถึงอาจจะต้องมีพนักงานบางท่านที่บริษัทขอเลิกจ้าง เนื่องด้วยเหตุผลที่กล่าวมา และเจ๊เพิ่มช่องทางแก้ไขปัญหานี้แล้ว คือให้น้องๆไปทำงานสาขาอื่น แต่ปฏิเสธหากยังอยู่แถวๆเยาวราช เลยเป็นเหตุให้ต้องบอกลากัน ฉันเคารพสิทธิของทุกคน ทุกคนสามารถไปหางานที่เหมาะสมมากกว่าตรงนี้ได้เลย และสิ่งที่ฉันจะขอโทษพวกเธอคือ ขอโทษที่ไม่สามารถบริหารบริษัทให้เติบโตไปในปีนี้ได้ จนถึงขั้นต้องปิดสาขา ขอโทษจากใจนะ โดยบอกว่าร้านจะเปิดวันสุดท้ายคาดว่าคือ 22 มิถุนายน ปี 2568 แต่วันที่ 23 ถึง 26 มิถุนายน เราจะยังมาทำงานกันอยู่ โดยช่วยกันเก็บของทำความสะอาดหรือว่าซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างร่วมกัน จึงเขียนเป็นจดหมายเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบและเข้าใจกัน ขอบคุณที่ทำงานร่วมกันและขอโทษอีกครั้งที่ต้องปิดสาขาร้านนี้ นี่นะคุณผู้ชมทางเพจร้านยังมีการลงคลิปค่ะ ที่คนในร้านนะพยายามจะออกไปเรียกลูกค้าตามป้ายรถเมล์เรียกว่าสู้สุดใจคุณผู้ชมแบกป้ายเป็นเมนูไปนะคะ พยายามทุกทางค่ะที่จะทำให้ธุรกิจไปต่อได้ เรียกว่าท่ามกลางกำลังใจจากลูกค้าและก็ชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจนะพร้อมกับแนะนำช่องทาง รวมไปถึงการ support จากใจจากลูกค้านะบอกว่าจะตามไปทานที่สาขาอื่นอย่างแน่นอนค่ะ